สวัสดีครับ ผมชื่อนายสืบสกุลพระจันตราครับ
ผมนายโชติพงศ์ สอดศรีจันทร์ครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำการสาธิตวิธีการทดสอบสมรรถภาพทางกายทางกีฬาวอลเลย์บอล ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
ก่อนทำการทดสอบเราต้องทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออบอุ่นร่างกายก่อนครับ แบบทดสอบที่หนึ่ง สปีด ห้า เมตร และ สิบ เมตร วัตถุประสงค์ของแบบทดสอบนี้เพื่อวัดความเร็วในระยะ ห้า เมตร และ สิบ เมตร วิธีการทดสอบให้นักกีฬาทำการทดสอบโดยการวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด ทำการทดสอบ สอง เที่ยว พักระหว่างเที่ยว ห้า นาที การบันทึกผล บันทึกเวลาที่นักกีฬาวิ่งได้เร็วที่สุด จากการทดสอบ สอง ครั้ง หน่วยเป็นวินาที แบบทดสอบที่สอง Agility ความคล่องตัว วัตถุประสงค์เพื่อวัดความเร็วในการวิ่งเปลี่ยนทิศทาง วิธีการทดสอบ นักกีฬาจะเริ่มวิ่งจากจุด A ไปยังจุด B จากจุด B ไปจุด C และมาจบที่จุด A การบันทึกผล บันทึกผลเวลาที่ดีที่สุด จากการทดสอบ สอง ครั้ง หน่วยเป็นวินาที แบบทดสอบที่สาม Shuttle Run Test วัตถุประสงค์เพื่อวัดสมรรถภาพในการสังเคราะห์พลังงานแบบไม่ใช้ออกซิเจน วิ่งในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลา วิธีการทดสอบ นักกีฬาจะทดสอบโดยการวิ่งไปกลับในระยะ ยี่สิบห้า หลา ด้วยความเร็วสูงสุดอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวน หก เที่ยว ในระยะทางรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ หลา การบันทึกผล คำนวณค่าเฉลี่ยของเวลาที่นักกีฬาวิ่งได้จากการทดสอบ สอง ครั้ง หน่วยเป็นวินาที
ไม่ต้องอ้อมก็ได้ วิ่งให้ถึง สามแล้ว สี่ สุดท้ายแล้ว ห้า เร็ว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 โอเค
แบบทดสอบที่ สี่ Multi-Step Fitness Test วัตถุประสงค์เพื่อวัดสมรรถภาพด้านการสังเคราะห์พลังงานแบบใช้ออกซิเจน วิธีการทดสอบ นักกีฬาจะวิ่งไปและกลับในระยะ ยี่สิบ เมตร โดยนักกีฬาจะต้องวิ่งให้ทันตามความเร็วที่กำหนดจากสัญญาณเสียง ซึ่งจะเพิ่มทุกนาทีนาทีละ ศูนย์จุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากนักกีฬาไม่สามารถรักษาระดับความเร็วในการวิ่งตามสัญญาณเสียงที่กำหนดได้ต่อเนื่อง สอง เที่ยว จะยุติการทดสอบทันที การบันทึกผลบันทึกจำนวนขั้นเลเวลและจำนวนเที่ยวที่ทำได้ เพื่อหาค่าความสามารถในการใช้ออกซิเจนสูงสุด แบบทดสอบที่ ห้า แบบทดสอบการกระโดดสูง วัตถุประสงค์เพื่อวัดพลังกล้ามเนื้อขา วิธีการทดสอบให้นักกีฬายืนเหยียดแขนและมาร์กจุดไว้ ต่อมาให้นักกีฬาย่อเข่า เก้าสิบ องศาแล้วกระโดดขึ้นแล้วมาร์กจุดไว้ หลังจากนั้นเราก็ทำการวัดจากจุดที่ยืนเหยียดแขนไปยังจุดที่กระโดดขึ้น หน่วยเป็นเซนติเมตร หลังจากที่เราทำการทดสอบสมรรถภาพทางกายเสร็จ เราก็มาทำการคูลดาวน์หรือว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายกันครับ